เขาอยู่ในช่วงชีวิตเราช่วงไหนเราโตมาด้วยเพลงอะไร ซึ่งคุณผู้ฟังก็เชื่อว่าหลายๆคนโตมาด้วยคนละเพลงสองเพลงสิบเพลงหลายเพลงแต่มันจะมีเพลงที่ประทับใจเลย
มันแล้วแต่เออ
อย่างบางทีพอเมื่อกี้หน้าฝนน่ะบางคนก็โตมาจากเล่าสู่กันฟังนะ
ถูกต้อง
ร้องได้ไหม
ฝนที่ตกทางโน
โอ้โห้
น
ไม่ลืมเนื้อด้วย
ไม่ได้
หนาว
หนาวทั้งคนทางนี้
แหมเล่นคำด้วยนะหยดน้ำ
<laughs> หยดน้ำเพียงวันละเล็ก
ตึ๊ก
ละน้อย
ตึ๊ก เนี่ยทำเสียงหยดน้ำให้อยู่
เออวบวบวบ
เนี่ยอมเปิดต่อกันแล้วโคตรเพราะเพราะ
เพราะมากหยดน้ำ
คือเรียกได้ว่ามันมีเพลงของพี่ซึ่งอยู่ในห้วงในช่วงชีวิตของพวกเราเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่เบิร์ตจะเลือกเพลงไหนขึ้นไปอยู่ในห้วงในช่วงเวลาคอนเสิร์ตแบบนั้นได้ในเมื่อมันมีแบบไม่รู้กี่เพลง
พี่เบิร์ตเลือกไม่ได้เลยพี่เบิร์ตอยากให้พี่ความความความเอาเอาความจริงใจนะพี่เบิร์ตอยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงจากที่พี่เบิร์ตร้องด้วยพระเอกของการของการมีคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดที่
ค่ะ อ่ะ
Impact
ค่ะ
พระเอกของคือหู
อ่าฮะ
ที่เขาจะได้ยินเสียงดนตรีสดๆ
อ่าฮะ
เขาจะได้เสียงร้องสดๆคอรัสสดๆซึ่งแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันสดกันหมดแล้วมัน
อยู่ เอ้ยมันต้องซ้อมหนักมากอ่ะแล้วมันต้องเตรียมเพลงเยอะมากอ่ะ
นักหนาสักกันมากเลยแล้วมันมันเป็นมันเป็นชีวิตที่ดีๆครับช่วงนั้นนะพี่เบิร์ตว่า
มัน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 น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งคุณผู้ฟังค่ะต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเราจะพูดด้วยด้วยคอนเสิร์ตนะไม่นับรอบนะ
นี่กินได้ปะครับ
กินได้ค่ะน้ำน้ำอ่าอันนี้ลงน้ำมนต์มาแล้วค่ะอืมสามสิบเจ็ดคอนเสิร์ตนะพี่พี่รู้ตัวป่ะว่าพี่มีคอนเสิร์ตมาสามสิบเจ็ดคอนเสิร์ต
ไม่รู้
วันนี้จะเป็นสามสิบแปดแต่ไม่นับรอบนะเราไม่ได้พูดถึงรอบเราพูดถึงชื่อคอนเสิร์ตลำพังตัวคอนเสิร์ตที่เราจัดเป็นอีเวนต์อีเวนต์อะใช่ป่ะสามสิบหกเหรอ
สามหก สามหกสามเจ็ดช่างมันเถอะ
อ่ะนี่อุตส่าห์นั่งบวกมานั่งไล่มาเฉพาะแบบเบิร์ดเบิร์ดพี่ว่าพี่เล่นกี่รอบโอ้โหใครนับถูกว่าแบบเบิร์ดเบิร์ด
ไม่รู้ ไม่รู้
นับคนนิ้วรวมกันในเนี้ยยังทะลุเกินเลย
ไม่มีทางไม่มีทางได้หรอก
ไม่ถึงไม่พอใช่ป่ะ
ไม่พอครับ
ใช่ไหมเนี่ยในนี้มีอยู่เจ็ดคนนับไม่พอแบบเบิร์ดเบิร์ดตั้งกี่รอบไปแล้วแล้วปีที่ก่อนนู้นอีก
แล้วแล้วต่อไปอีกอ่ะพี่ไม่หยุดแค่นี้นะครับ
พี่ยังจะเล่นไม่เลิก
ไม่เลิกครับ
พี่จะเล่นทุกปี
ทุกปี
ปีละกี่หน
อย่าง at least ก็สองหน
พอคึกเหลือเกินพอเล่นไม่เกรงใจคนอื่นเลยเนาะนะคะเล่นเล่นคอนเสิร์ตแล้วเราบัตรจะขายเมื่อไหร่พี่ปูพี่เบิร์ต
นั่นสิพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้ากล้องไหนวะพรุ่งนี้เช้าสิบโมงสิบโมงเขามี early พี่เบิร์ด
เออคนอื่นเขา Early Bird นะคะอันนี้เป็น Early พี่เบิร์ด
อืม
ก็แปลว่าจองก่อน
จองก่อนแล้วก็ได้นี่
<coughs> ได้ thumb drive อันนี้นะคะ
ได้
thumb drive อันนี้ที่คุณผู้ฟังเห็นนะคะก็จะได้สิ่งนี้ไปด้วย
Singing Bird ยี่สิบห้าเพลงอยู่นี้ครับ
อ๋อเหรอในนี้มียี่สิบห้าอยู่ในนี้ด้วย
Yes sir หรอครับ
สำหรับใครที่เข้าไปนะคะพรุ่งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะจองอัลบั้มพี่เบิร์ดที่มีหลายรูปแบบ
พี่เบิร์ดจองไปแล้วด้วยครับ
ฮันนะ
พี่เบิร์ดจองแล้วเอง
pre-order เหรอคะ
pre-order ครับ
พี่อะ pre-order อะไรอะว่ามา
ทั้งหมดเลยครบเลยทั้งแผ่นเสียงทั้งไวนิลทั้ง ทุกอย่างทั้งเทปทั้งซีดี
รู้ป่ะตอนที่อ้อมรู้ว่าพี่ออกอะแล้วเขาบอกว่าพี่อะจะออกทุกอย่าง คือในที่นี้คือปกติเดี๋ยวนี้เราจะเป็นสตรีมมิ่งถูกไหมคะ
มีแบบเม็ดมีแบบน้ำมีแบบปากด้วย
พี่อนัญญา
อ๋อ
อนัญญา
เออ
นะคะปกติสตรีมมิ่งเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าออกทุกแพลตฟอร์มพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ทุกคนได้ยิน เพราะมันคือวันที่ยี่สิบสอง
ได้ยินครบ
เดือนเจ็ดแล้วก็เลยสงสัยว่าแล้วแบบ physical ล่ะที่แบบจับต้องได้พี่เบิร์ตจะมีอะไรออกมาบ้าง เพราะทุกวันนี้มันไม่ได้หาง่ายที่จะมีซีดี และมันยิ่งยากมากๆนะคะไวนิลสำหรับคนเล่นเราจะทำเป็นห่วงๆแต่คัสเซ็ตอ้อมแอบคิดใครจะทำวะ ใครจะทำแล้วปรากฏเขาทำค่ะ
เขาทำครับท่านผู้ชมครับเขาทำ
เขาทำเขาทำสั่งเดือนเจ็ดได้เดือนสิบสองนะคะดิฉันบอกไว้ก่อน
ตบมือให้คุณฟ้าใหม่นะครับ
ค่ะสั่งเดือนเจ็ดเป็นของ pre-order หายากนะคะไวนิลและอาคาเซ็ตสั่งเดือนเจ็ดได้เดือนสิบสอง
ต้องรีบซื้อนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเพื่อฟังเราซื้อเก็บ
ดิฉันมีเครื่องเล่นจ้ะ
อ๋อนี่ยังมันยังอยู่เหรอ
ยังมีเก็บจ้ะเพราะว่ารู้สึกว่าคลาสสิก
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
แค่เครื่องเล่นซีดียังไม่มีใครค่อยเก็บเลยตอนนี้
ใช่ใช่
เราก็เก็บแต่แต่เอาเรามีความรู้สึกว่ามันอยากได้
อีกหน่อยเราทำขายดีกว่า
อะไรนะคะ อ๋อสิบโมงขายบัตร
สิบโมงขายบัตรครับสิบสิบโมงเออเลยพี่เบิร์ดไงไอ้อ้อม
ค่ะ อ้าวใช่แล้วก็อันนี้ด้วย pre-order ด้วย
เออพี่เออเดี๋ยวนี้แม่อันนี้แจกฟรี
อันนี้อันนี้ฟรีหมายถึงว่าอันนี้ถือใน represent เป็นคาสเซ็ตอะไรอย่างนี้ก็คือ pre-order ได้เหมือนกัน
เออ
อ่ะ
เออรีพี่เบิร์ดจะแจกแจกอันนี้
อ่ะ early พี่เบิร์ดจากอันนี้แต่ว่าถ้า pre-order คุณจะ pre อะไรก็ได้นะคะระหว่าง ซีดี
ถูกต้อง
คาสเซ็ต
มีให้เลือก
ไวนิลมีให้เลือกแล้วทุกอย่างมีราคาของเขาอยู่ในตรงนั้นนะคะ
ครับจะมีจะมีแบบนี้
นะคะส่วนบัตรนะคะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม ไลฟ์ นะคะ
อ้อมพูดมาพี่พี่จะพูดละ
อืมหมดกัน เหมือนคุยกับเด็กเหมือนกันนะบางทีก็ไปกับพี่เขาก็เหมือนคุยกับเด็กเนาะบางทีเราก็เอ๊ะจะเล่นกับเด็กยังไงเนาะเออเดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวจะซวยอีกต้องขอโทษพี่ไว้ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไร
เราก็อยู่กันตรงนี้อยู่กันไม่รู้กี่ปีแล้วพี่เบิร์ดรู้สึกยังไงบ้างกับการได้กลับมาร้องเพลงแบบได้มาเจอพี่ๆน้องๆในวันนี้คะ
โอ้โหมันมีความสุขมากเลยอ้อมมันเป็นมันเป็นวันเวลาที่ พี่ และ คือคือพี่แบ่งเป็นสามก้อนนะคนนะ
อือฮึ
คือข้างหลังพี่
อือฮึ
ตรงกลางอยู่กับพี่
อือฮึ
และเจ้านายของเราอยู่ข้างหน้าคือคนดู
อือฮึ อือฮึ
พี่คิดถึงมากพี่คิดถึงอะไรรู้ไหมพี่คิดถึงการรอคอย
อือฮึ
การรอคอยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการรอคอยแล้ว แล้วเขามีจุดหมายเขาได้เจอกันเนี่ยมันมีความสุขที่สุดเลย
อือฮึ
พอได้ยินเสียงกรี๊ดนะพี่นะขนลุกพี่ฟู ฟู ขึ้นมา ตีตีขึ้นตีลงตีขึ้นอย่างเงี้ย
ลมเหรอที่ตีขึ้นตีลง
<laughs> มันจะเรียกอะไรก็ช่างมันเถอะแต่ว่ามีความสุขมากทุกครั้งที่ที่ได้มาและทุกครั้งที่ได้มาทำงานและทุกครั้งที่ที่พี่รู้สึกมากที่สุดคือพี่เจอพี่ดล
อืม
พี่ดลเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้กำกับคู่บุญ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยพริกหนูอะ
อือฮึ
แล้วมาเจอเนี่ย
ค่ะ
มากองรวมกันเนี่ย
อือฮึ
โอ้โหพอเดินเข้าไปในกองถ่ายปั๊บพี่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันได้กลิ่นไอของการทำงานนะ
อือฮึ
พี่เป็นคนที่ชอบทำงานนะครับ
อือฮึ
และพี่มีความสุขมากเลย
คือเชื่อว่าทุกคนอ้อมว่านะในในฐานะของนักร้องเอง ไม่ว่าจะเป็นใครอ่ะทุกคนคิดถึงการแสดง การโชว์ การได้พบเจอคน และไม่ไม่ว่าไม่ว่าเมื่อไหร่อ่ะเราจะอยากเจอคนที่อยากเจอเราเนอะพี่เนาะ
ใช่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 
และพี่เบิร์ดกำลังจะได้เจอพวกเขาแล้วนะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชม คุณผู้ฟังแฟนๆของพี่เบิร์ดไว้ตรงนี้เพราะว่า
ขณะนี้มือเย็นหมดเลยครับแค่พูด
เพราะว่าทีมงานเร่งอ้อมแล้วว่าพี่เบิร์ดจะต้องไปพักก่อนเดี๋ยวหกโมงมีไลฟ์ค่ะ
ไม่ไปไม่ไปไม่เป็นไรคือคือคือ
อ่า อ่าเต็มที่เว้ย
คือเบิร์ดเบิร์ดว่าพวกเราอ่ะพวกเราใช้ความอดทนมากันเยอะใช้ต้องใช้ความเข้าใจกันเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วที่ผ่านมาเนี่ยต้องใช้ความเข้าใจใช้ความอดทนแล้วก็
เราจะได้กินกล้วยเป็นรางวัลว่างั้น
ใช่
เลี้ยงง่ายอ๋อนึกว่ากินกล้วยเป็นรางวัลซะอีกนะเขาถามว่าบอกว่าไปทำอะไรมาทำไมลีน
หัว
กินกล้วยไง
เออกินกล้วย
กล้วยน้ำว้าด้วยนะ
กล้วยน้ำว้าต้องคือกล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้ามันเราได้เราได้สารกล้วยน้ำว้าตั้งแต่เด็กนะมาป้อนโดนแม่ป้อนมาแม่ไม่ได้ป้อนกล้วยหอมเรานะเว้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่คนไทยโตมาเราจะได้กินกล้วยน้ำว้าเมื่อกินอาหารอันแรก
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรกินกล้วย
กลับไปกินกล้วยน้ำว้าเพราะ
กลับไปกินกล้วยน้ำว้ากัน
เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราไปคอนเสิร์ตนะคะ เราไม่ต้องถืออะไรไปเราถือกล้วยไปพี่พี่ข้างนอกเกลียดอ้อมมากแล้วพี่คนที่ไม่ออกไม่ใช่อ้อมพี่แดงคนที่ไม่ออกไม่ใช่อ้อมอ้อมโอเคเดี๋ยวเดือนหน้าเราเจอกันอีกปัญหาไม่ได้อยู่ที่อ้อมพี่พี่มาพูดกับพี่เขาสิคุณผู้ฟังครับ
คือผู้ฟังครับขณะนี้ข้างในกับข้างนอกกันทะเลาะกันแต่เราเราคุยกันอยู่เราคุยกันไปเรื่อยๆเรามีความสุขที่ได้เจอกัน
ไม่ไป ไม่ไป
คือเพื่อจะทบทวนนิดนึงนะครับว่าหกโมงเย็นวันนี้เราจะได้เจอกันนะครับเปิดดูนะครับแล้วก็เบิร์ดจะ
ค่ะ
Surface Live เบิร์ดจะไลฟ์ไปนะครับ
ค่ะ
Facebook Live ของเบิร์ดเองด้วยแล้วก็
ค่ะ
ในในทางที่ทุกๆคนได้เห็น
ค่ะ
อย่างนี้นะครับใครกล้าถามเบิร์ดก็กล้าตอบและทุกคนจะรู้รู้เรื่องก็ไอไออัลบั้มยี่สิบสองเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วการทำงานมันคืออะไร
ค่ะ
และพรุ่งนี้เช้าสิบโมงเช้าป้องเนี่ยกดเลยนะครับจะจะด้วยวิธีการไหนก็ตามมาจองบัตรกันทุกคนจองบัตรปั๊บทุกคนก็จะได้ไอ้นี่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 ไอ้ตำได้อันนี้ไป
ค่ะ ค่ะ อ่ะ thumb drive อันนี้ไปที่เหมือนเป็นบัตรเออเหมือนเป็นคาสเซ็ตแต่มันคือ thumb drive
จากนั้นทุกคนก็ไปจองกันตามที่ต่างๆและขอเตือนนิดนึงนะครับว่าขณะนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกคนเนี่ยหูไวให้มากนะ
ค่ะ
จะเดินไปยังไหนจะอะไรเพราะว่าพี่เบิร์ดจะไปปรากฏอยู่แถวๆที่น้องๆอยู่กัน
อ่าบอกไว้ขนาดนี้แต่ประเด็นคือข้างนอกไม่โอเคกับอ้อมเลยค่ะคนนึงผงกหัวอีกคนนึงกากบาทพี่มันเป็นความผิดใครที่ไม่ออกพี่แดงพี่เอากล้วยมาให้เขาสิพี่เอากล้วยมาบอกเขามากินกล้วยแล้วอย่างนี้ พี่เบิร์ดคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
อย่าให้เขาไม่ให้เราเจอกันอีกค่ะ
จ้าแล้วเดี๋ยวพี่เพิ่นมาอีกเลยครับขอบคุณขอบคุณมากนะอ้อมอีกแต่งตัวดีมากเลยวันเนี้ย
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเออวันหลังไม่ให้มาแล้วโว้ย เอาอันนี้ชมนะ
น่าชมอันนี้ชมดีขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับเฮ้ยต้องไหว้กล้องไหนวะเฮ้ย
ขอบพระคุณนะคะ อ๋อกล้องนี้เลยค่ะ
สวัสดีอ่ะทำไมทำไมมาตั้งไว้เฉยอ่ะอันเล็ก
อันอันนี้คือ mock up ไม่มีอะไรหรอก ตั้งเป็น prop
เล็กนิดเดียวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วเบิร์ดมาอีกนะครับ
อันนี้แหละค่ะที่อันเล็กอ่ะจะเอ่ยเป็น prop ค่ะ มาค่ะ
เบิร์ดต้องไปอีกแล้วนะครับ
ต้องไปแล้วอย่าลืมดูพี่เขานะคะ ตอนเย็นนี้หกโมงนะคะไลฟ์นะคะ คุณผู้ฟัง แต่ตอนนี้อ้านเปิดอะไรให้อ้อมอยู่ไม่รู้อ้อมอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตอนนี้ on air อยู่ปะพูดอยู่เหรอ อ้อมพูดอยู่เหรออ้านอ้อมอ้อมพูดอยู่ คุณผู้ฟังค่ะที่ฟังอยู่ทุกอย่างจะดูมึนและงงหมดนะคะ อ้อมเปิด spot ไปยังอ้าน เปิดไปเลย อ่ะงงไปหมดแล้วเนี่ยอ่ะทุกอย่างยังอยู่ในการถ่ายรูปอยู่